อบโอ่งนะคะ เนื้อเป็นเนื้อหนังเป็นหนังหนังร่อนแบบนี้เลยนะคะ หนังร่อนแบบนี้เจาะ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 
เจาะตึงเจาะเจาะตึง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยสัสิธรนะคะ แล้วก็
โตโน่ธนโชคนะครับ
ค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือช่างภาพมืออาชีพของเรานะคะ น้องยารัตยาค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะบอลไหนแน่ว่ามือเขาขี่รถยังไง
ครับวันนี้ก็เป็นยาริส เอทีฟนะครับผมรุ่นสปอร์ตพรีเมียมนะครับ Black Roof หลังคาดำนะครับผม
โอเค พี่โต้
ไปบ้านเลยครับผม เดี๋ยวเขาแล้วป้าเข้าไปเบิ้งร้านนี้ร้านเด็ดที่ร้านเด็ดนะณตำบลหนองแปนเนาะค่ะเนาะมาจ้า สวัสดีค่ะแม่ค้าสวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ
เนาะค่ะนี่
ร้านตำสนิม
ตำสนิท โอ้
โอ้
หาที่เท่าไหร่นะคะ
สาขาที่หาแล้ว
สาขาที่หาโอ้แสดงว่าเพิ่นขายดีอีหลีนะค่ะ
ครับผม แอนแล้วครับผม
โอ้ค่ะเมื่อนี้เป็นสาขาที่หา
ค่ะ
สาขา1 2 3 4อยู่ไหนค่ะ
โอ้ออกถูกแล้วค่ะ
โอ้
อ๋อ
ค่ะ
ไก่อบโอ่งนะครับเมนูพิเศษพร้อมนะครับหนึ่ง
ว้าวว้าวตัวนี้จังผ่านมาเป็นแต่แซ่บ
150ค่ะ
ป้าตัวนี้เป็นแต่แซ่บอีหลี
ปลาถูกมากเลยอันนี้ของลูกค้านะคะ
จนติดเบอร์หุ่มแหม่
ปลาตัวใหญ่ครับไก่ก็ได้
เนาะ อันนี้คือ ทางร้านนะคะ
ปลาโอไหมคะปลาเผาค่ะตำป่าตำไทยตำลาว
ยังไงค่ะมือใดบ่ได้กิน
ไม่ได้กินกับขี้จากเลยว่ามันแซ่บจ้า
แมน ขอบคุณค่ะคุณแม่คุณแม่มาซื้อยังค่ะ
จ้าจ้า ตำส้มค่ะ
ตำสมแม่นบ่ตำถั่วที่ถั่วแดงแม่นบ่ค่ะ
จ้าตำทุกอย่าง
ว้า วเขาสิให้แม่ค้าเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ยังสั่นเขาค่าตะบอกอยู่นี่เขาบ่ได้กินเด้อค่ะบ่ายโมงแล้วแม่ค้าขา
แมนครับผม
ค่ะ
เอาแบบแซ่บๆ
ได้ค่ะ
ครับแบบจวดจาดฟาดบึ้มไปเลยครับผม
เอาแบบสะดม
ได้เลยค่ะ
ดำเจาะเจาะตึงเจาะตึงเจาะตึงเจาะเจาะ
ตึงเจาะตึงเจาะเจาะตึงเจาะ
เอาเชิญค่ะเดี๋ยวพวกเราจะรอชิมนะคะไปเลยค่ะไก่อบโอ่งเป็นไก่ที่หอมสมุนไพรกลิ่นสมุนไพรเห็นป่ะค่ะเพิ่นสิมีสมุนไพรอยู่นี่เนาะ
แต่ที่แน่ๆไก่อบโอ่งแม่ค้าเด็ดจริงๆเบิ้งเข้าปากบ่ โอเคค่ะสำหรับวันนี้
ชิมดูสิคะ
น้ำจิ้มเยอะเปล่าเด้อ
อ๋อ ว้าว
เนื้อฉ่ำ
เป็นเนื้อแซ่บ เนื้อฉ่ำเนื้ออย่างเลย ปลาเผา
อ๋อมันจะมีน้ำจิ้มพร้อมแล้วค่ะ น้ำจิ้มปลาเผา เอานี่
อย่างห่อเลย
ส้มตำหน่อยนะคะ หอม หอมสมุนไพรที่อยู่ข้างในท้องของปลาเนี่ยค่ะ
ครับ
หอม นี่นะคะ เด็ดนะคะ ถือว่าร้านนี้ให้กี่คะแนนดีคะ
เรียบร้อยเอาไปไว้คะแนนเลย
สุดยอดค่ะ
เนื้อปลาหวาน
หวาน
ครับ
นะคะ
ปลาสดๆที่เอามาเผา
อันนี้ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะราคาไม่แพงนะคะไก่นะคะไก่จะเป็นตัวเนี้ยถาดใหญ่ๆนะคะ150นะคะ 150ปลาเผามันจะมีชุดผักชุดน้ำจิ้มนะคะ
ครับผม
อยู่ที่140 บาทนะคะขึ้นอยู่กับขนาดไซส์ของปลาแต่ละมือน้ำนะคะ
ครับผม
แล้วก็ส้มตำ
ว่าแสบครับ
นี่ถือว่าเด็ดห้ามพลาดนะคะโอเคค่ะ
ตำหยังก็ตำปลาตำมั่ว
ตำทั่วทีทั่วแดน
ตำตัวทีบตัวแดนนะครับตำตัวทีบตัวแดนนะครับจวดจ้าดฟาดบึ้มอีหลีนะครับ
<laughs> โอเค ค่ะ เดี๋ยวเราสองคนขอลุยกันก่อนนะคะ
ครับ มาได้ครับเด้อ
เจ้าแม่ตำสนิมฝากทางร้านไว้ในเพจนะคะ
สาขาหาเนาะ
ก็ขอฝากนะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาทางบ้านตำบลหนองแปนตำบลหนองแปนนะคะอำเภอมัญจาคีรีผ่านทางบ้านนี้ไปก็ขอแวะมา มีไก่อบโอ่งแล้วก็ปลาเผานะคะตามของร้านตำสนิมด้วยนะคะ
ครับขอสอบถามในเปิดเวลาจากโมงปิดจากโมง
เปิดตั้งแต่6 โมงเช้าเลยค่ะ
โอ้ตี 5:60เด้อพี่น้องเด้อนะครับเปิดตั้งแต่6 โมงเช้า
ค่ะถึง
นะครับ
นี่ก็คิดอยู่อีหยังที่หา 60วะ
2 ทุ่มเลยค่ะ
ค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะพวกเราต้องขอบคุณพี่มากๆ
ครับผม นะครับ
ค่
เลยนะค
ครับ
ะ ขอบคุณค่
ะ
ผม
ะ
ค่ะพี่โตโน่ค่ะทริปหน้าเราจะมีคลิปอะไรดีๆเด็ดๆหรือลูกค้าท่านไหนเพื่อนๆในเพจอยากให้พวกเราไปชิมนะคะ
ครับผม ครับผม ไปรีวิวร้านให้นะครับผมยินดีนะครับผม
ค่ะ ค่ะก็ส่งเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวพวกเราจะไปให้ถึงที่เลยค่ะ
ครับผม ครับผม
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจวดจ้าดฟาดบึ้ม
สวัสดีค่ะ
ลูกค้ามาอีกแล้วลูกค้ามาอีกแล้วดูลูกค้ามาอีก
ลูกค้าไปแล้ว บ๊ายบายครับ